สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องเด็กข่าวสารฟุตบอลไทยแล้วก็ข่าวเจลีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นข่าวที่หนึ่งครับ สมาพันธ์ฟุตบอลมาเลเซียประกาศเรียกนักเตะยี่สิบแปดรายเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองกลุ่ม จี โดยสถานการณ์ของทีมมาเลเซียก่อนหน้านี้เนี่ยรั้งรองจ่าฝูงของกลุ่มลงเล่นห้านัดมีเก้าแต้มหรือโปรแกรมการแข่งขันอีกสามแต้มซึ่งจะเดินทางไปทำการแข่งขันที่ประเทศ ยู เอ อี ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ล่าสุดนะครับด้านของตันเซงโฮกุนซือใหญ่ของทีมเนี่ยมีการชักซ้อมความเข้าใจกับนักเตะก่อนที่โปรแกรมการแข่งขันเนี่ยจะมาถึงก่อนหน้านี้นะครับมีการรายงานข่าวออกมาว่ามาเลเซียเนี่ยจะเรียกผู้เล่นที่ค้าแข้งต่างแดนเข้ารับการฝึกซ้อมระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ มีนาคมแต่ล่าสุดนะครับรายชื่อที่ออกมามีเพียงลุกแมนฮาคิมแข้งดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีที่ค้าแข้งในสโมสรเควิคอสไทรในลีกเบลเยียมกลับพาเพียงรายเดียวนะครับเท่านั้นโดยทางด้านของตันซิงโฮมองว่ารายของจูเนียร์เอสตันเนี่ยกองหลังของชลบุรีนะครับของประเทศไทยเราเนี่ยแข้งลูกครึ่งมาเลเซียสวีเดนกับซิลิรอนคราสนิกี้กองกลางของนิวคาสเซิลเจสออสเตรเลียที่โอนสัญชาติมาจากโคโซโวยังมีภารกิจหนักกับต้นสังกัดจึงจะตัดสินใจในการเรียกในตอนนี้ซึ่งจะเรียกเข้ามาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะมาถึง ยี่สิบแปด รายชื่อทีมชาติมาเลเซียนะครับที่เรียกเข้าสู่ทีมมีนักเตะสโมสรยะฮูดารุนทาซิม ถึง สิบแปด รายนะครับอีกทั้งยังมีนักเตะลูกครึ่งหรือโอนสัญชาติรวมกันแล้วทั้งหมด ห้า รายสถานการณ์ของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี นั้นเวียดนามนะครับก็ยังอันดับที่หนึ่ง แข่งห้านัดมีสิบเอ็ดแต้มมาเลเซียอันดับที่สองครับแข่งห้านัดมีเก้าแต้มไทยอันดับที่สามครับแข่งห้านัดมีแปดแต้ม ยู เอ อี ครับอันดับที่สี่ลงเล่นสี่นัดมีหกแต้มแล้วก็อินโดนีเซียครับอันดับที่ห้าลงเล่นห้านัดไม่มีแต้ม สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ จะมีขึ้นในวันที่ สาม มิถุนายนนะครับ ยู เอ อี เนี่ยพบกับไทย วันที่ สาม มิถุนายนนะครับ ยู เอ อี พบกับมาเลเซียนะครับแล้วก็ไทยเนี่ยพบกับอินโดนีเซีย เจ็ด มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ยู เอ อี พบกับไทย เวียดนามพบกับอินโดนีเซีย วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับอินโดนีเซียพบกับ ยู เอ อี มาเลเซียพบกับเวียดนามแล้วก็วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ ยู เอ อี พบกับเวียดนามไทยพบกับมาเลเซีย นี่ก็คือโปรแกรมการแข่งขันล่าสุดนะครับของฟุตบอลไทยก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับคองเฟืองครับกองหน้าสโมสรฮองอัญญาลายเนี่ยกล่าวกับสื่อเวียดนามว่าผมและเพื่อนๆร่วมทีมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเอาชนะฮองลินฮาตินในเกมที่สี่ในศึกวีลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ได้ ผมเคยแพ้กับฮองลินฮาตินในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ตอนลงเล่นให้กับ โฮจิมินห์ซิตี้ดังนั้นผมจึงมีเป้าหมายพาฮองอัญญาลายนั้นเก็บสามแต้มให้ได้ในเกมนี้เราจะต้องทำงานอย่างหนักทุกนัดรักษาฟอร์มที่ดีไปจนจบฤดูกาล แม้ฮาตินเนี่ยแพ้มาสามนัดติดแต่ไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราเลยพวกเขาจะลงเล่นด้วยสปิริตอย่างทุ่มเท สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อหาชัยชนะนัดแรกดังนั้นไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยสำหรับเรากองหน้าทีมชาติเวียดนามกล่าวปิดท้าย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปนะครับฮองอัญญาลาย มีคิวทำศึกในวีลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการบุกไปเยือนฮองลินฮาตินในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับเวลาการทำการแข่งขัน ครับผมนี่ก็คือการเบรกข่าวสารนะครับของฟุตบอลไทยแล้วก็ข่าวอื่นๆนะครับที่น่าสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ